เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเอาภาพมาเรียกน้ำย่อยนะคะนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่นาท่อนแคมป์วิวตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านนาท่อนตำบลนาพึงอำเภอนาแห้วจังหวัดเลยอยู่โน่นนะคะติดชายแดนใกล้กับลาวอีกด้านหนึ่งเลยนะคะเป็นลานกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวสายแคมปิ้งชอบไปสัมผัสไอหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้าแล้วก็ชมพระอาทิตย์ตกเย็นในตอนเย็นอีกด้วย เนี่ยค่ะจุดนี้เห็นวิวได้รอบทิศทางสามร้อยหกสิบองศาแต่ต้องขึ้นไปที่บนยอดภูนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ค่ะชาวบ้านปรับเปลี่ยนกระท่อมลานไร่ข้าวโพดรวมถึงข้าวไร่เอามาเป็นลานกางเต็นท์ นักท่องเที่ยวบอกว่ามาครั้งนี้ไปไกลแต่ว่าคุ้มนะคะเพราะว่าที่พักหลักร้อยแต่ว่าวิวหลักล้านค่ะมาเที่ยวกันต่อเนื่องช่วยกันสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่นะคะคิดค่ากางเต็นท์ไม่แพงค่ะแค่คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีลานกางเต็นท์ที่นี่ทั้งหมดสามจุดแล้วก็มีห้องน้ำไว้คอยบริการด้วยเห็นวิวแบบนี้หลายคนบอกว่าอยากจะไปซะตอนนี้เลยนะคะ มาดูอีกจุดหนึ่งค่ะได้รับความนิยมท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะก็คือที่อุทยานแห่งชาติภูเรือยังคงมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาสัมผัสอากาศหนาวเย็นตอนนี้ต้องบอกว่าแค่เริ่มต้นหน้าหนาวค่ะอุณหภูมิเหลือแค่สิบหกองศาเซลเซียสแล้วหลายๆคนบอกว่าขึ้นมาตอนนี้ตั้งใจมารับแสงแรกของวันใหม่สัมผัสกับหมอกในช่วงเช้าค่ะ ขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวไม่พอค่ะเห็นสีสันสวยๆสดๆถ่ายรูปสวยนะคะเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีดอกไม้เมืองหนาวบนยอดภูเรือ บานสะพรั่งพร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวให้ชมความงามของทิวสนบนยอดภูเรืออีกด้วยค่ะมีทั้งสนมีทั้งดอกไม้ถ่ายรูปกันเพลินเลยค่ะ นางสาวเนตรภางามเนตรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือบอกว่าในส่วนที่พักของอุทยานมีทั้งบ้านพักในเขตอุทยานและพื้นที่กางเต็นท์ภูสนไม่ไกลจากยอดภูเรือนะคะห่างแค่ประมาณกิโลครึ่งเท่านั้นตรงนี้ค่ะเป็นจุดกางเต็นท์ที่มีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปีแต่ว่าถ้าจะให้ฟินสุดๆต้องไปตั้งแต่ช่วงนี้นะคะตั้งแต่ตุลาคมถึงมกราคมโดยนักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์พักแรมสามารถเดินทางศึกษาเส้นทางธรรมชาติได้นอกจากรับไอหมอกชมแสงแรกแล้วค่ะยังสามารถเดินศึกษาตามเส้นทางธรรมชาติชมน้ำตกหินสามชั้นซึ่งเป็นน้ำตกขนาดเล็กแต่ว่ามีความสวยงามห่างจากลานกางเต็นท์ภูสนเพียงแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นนอกจากนี้ค่ะปีนี้มีไฮไลท์พิเศษอยากนำเสนอก็คือจุดเช็คอินใหม่ก็คือจุดชมพระอาทิตย์ตกยามเย็นค่ะ